ตาเบ็ด อุปกรณ์จิ๋วที่มีความหมายยิ่งใหญ่ และการเลือกใช้ ตาเบ็ด หรือตะขอเบ็ด เป็นอุปกรณ์ตัวจิ๋วที่ขาดไม่ได้ในการตกปลา มีความสำคัญยิ่งใหญ่กว่าขนาดตัวของมัน ตาเบ็ดตกปลานั้นกำเนิดขึ้นมาหลายๆพันปีแล้ว และตาเบ็ดตัวแรกเชื่อกันว่า สร้างขึ้นมาจากเปลือกหอยทะเล ถูกค้นพบในถ้ำสกิทาริ ในเกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น และยังถูกค้นพบกระจายกันไปทั่วโลก ทั้งติมอร์ตะวันออก ปาปัวนิวกินี จีน อเมริกา เป็นต้น ซึ่งส่วนมากจะเป็นตาเบ็ดที่ทำจากเปลือกหอย จากนั้นก็มีการพบเจอตาเบ็ดที่ทำขึ้นมาจากวัสดุที่ต่างออกไป เช่น ไม้ กระดูกสัตว์ เขาสัตว์ และพัฒนามาเป็นโลหะในปัจจุบัน วัสดุที่ใช้ทำตาเบ็ด วัสดุที่ใช้ทำตาเบ็ดในปัจจุบันนั้น เช่น เหล็ก สแตนเลส และเพิ่มความแข็งแรงด้วยกระบวนการชุบแข็งในแบบต่างๆ หลักการเลือกใช้ตัวเบ็ด นักตกปลาควรพิจารณาความทนต่อสนิม แน่นอนว่าเบ็ดที่ทำจากสแตนเลสย่อมทนต่อสนิมได้ดีกว่าเบ็ดที่ทำจากเหล็ก แต่เบ็ดที่ทำจากเหล็กก็มีความคมสูงกว่าเบ็ดที่ทำจากสแตนเลส และเบ็ดที่ทำจากเหล็กที่ผ่านกรรมวิธีชุบที่ดี ก็สามารถทนต่อสนิมได้ดีในระดับหนึ่งเช่นกัน กรรมวิธีการชุบแข็งตัวเบ็ดนั้น วัสดุแต่ละอย่างมีขั้นตอนการทำสำเร็จชิ้นงานที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีการเสริมความแข็ง โดยการทับแบนในเบ็ดสเตนเลส หรือจะเป็นการชุบแข็ง เสริมธาตุคาร์บอนในเบ็ดไฮคาร์บอน ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ให้ตัวเบ็ดนั้นมีความแข็งแรง พอที่จะต้านแรงที่เกิดขึ้นในระหว่างการตกปลาได้ดีนั่นเอง ตัวเบ็ดที่ดีจึงควรมีค่าเฉลี่ยความแข็งแรงของตัวเบ็ดที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ทั้งนี้เพื่อเป็นความมั่นใจให้กับนักตกปลาว่า ตัวเบ็ดที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้ จะไม่เหยียดง้างเมื่อเจอกับเกมหนัก หรือไม่แกร่งเกินจนหัก เมื่อต้องทนกับแรงยื้อเย่อในเกมยาวๆ ตัวเบ็ดที่ง้างออกได้ จะมีความล้าในเนื้อโลหะง่าย ส่วนตัวเบ็ดที่ทำจากคาร์บอน จะหักเมื่อมีโหลดเกิน ตัวเบ็ดจะไม่ง้างเด็ดขาด สาเหตุที่ทำให้ตัวเบ็ดต้องหักได้นั้น ก็เพราะเวลาที่ตัวเบ็ดไปเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางใต้น้ำ ปลายเบ็ดจะปักลงไป เมื่อออกแรงดึงสุดแรง ตัวเบ็ดก็จะหัก ช่วยให้เราไม่ต้องเสียอุปกรณ์ปลายสายไปหมด ลักษณะตัวเบ็ด กายวิภาคของตัวเบ็ด แยกส่วนออกมาง่ายๆ เป็น 6 ส่วนดังต่อไปนี้ 1. ตาเบ็ดหรือตูดเบ็ด จะมีอยู่2ลักษณะ คือแบบตูดห่วงกับแบบตูดแบน จะตาเบ็ดแบบตูดห่วงหรือตูดแบนก็ไม่เกี่ยวกับความแข็งแรงของตัวเบ็ด มีค่าความแข็งแรงเท่ากันในกรณีเบอร์เดียวกัน ต่างกันแค่ตูดเบ็ดสำหรับการผูกเงื่อนมัดสายตามความถนัดความสะดวกของแต่ละคนแต่ละงาน ตัวเบ็ดแบบตูดแบนนั้นนิยมใช้กันมากกับการตกปลาน้ำจืด มีมายาวนาน โดยจะใช้เบ็ดตัวบางก้านสั้นเป็นหลัก จะมีการผูกสายเอ็นเข้ากับก้านเบ็ดโดยตรง และมีตูดแบนที่ทำหน้าที่เหมือนพนักพิงให้สายเอ็น ซึ่งจะช่วยบังคับสายเอ็นไว้ไม่ให้คมเบ็ดหงายออก เวลาที่มีการเซตฮุก การส่งแรงจะเป็นแนวตรง จากสายเอ็นเป็นแนวเดียวกับก้าน ทำให้ปลายเบ็ดพุ่งทะลุเข้าเป้าหมาย โดยไม่หงายออกมาตามแรงต้านของจุดที่ตัวเบ็ดปักเข้าไปได้ง่าย ส่วนตัวเบ็ดแบบตูดห่วงนั้น มีประโยชน์ในการเข้าสายหน้าด้วยลวดสลิง ลวดเป็นสำหรับตกปลาฟันคม การเกี่ยวเหยื่อเป็น โดยการผูกที่ห่วงด้วยเงื่อนที่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้ตัวเบ็ดเป็นอิสระมากกว่าการมัดที่ก้านเบ็ดโดยตรง การนำมาใช้งานโดยผูกเงื่อนที่ก้านเบ็ดก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่จะมีข้อด้อย ถ้าหากห่วงที่ทำมาไม่ดี มีความคม ก็จะบาดสายเอ็นขาดได้ง่าย และระหว่างการสู้ปลา ก็จะทำให้สายเอ็นหมุนไปอยู่ด้านหลังได้ง่ายกว่าเบ็ดแบบตาแบน 2. ก้านเบ็ด ก้านเบ็ดจะมีขนาดความยาวสั้น แตกต่างกันไปตามแต่การใช้งาน ก้านยาวอำนาจทะลุทะลวงต่ำ แต่ป้องกันคมเขี้ยวของปลาที่กัดสายขาดได้ดีระดับหนึ่ง 3. ความกว้างของตัวเบ็ด มีลักษณะแตกต่างไปตามแต่วัตถุประสงค์การใช้ ยิ่งกว้างมาก ความสามารถในการทะลุทะลวงจะลดต่ำลง แต่ลดโอกาสฉีกขาดของแผลได้ดีกว่า 4. คมเบ็ดหรือเกสรเบ็ด คมเบ็ดนั้นยิ่งบางก็ยิ่งคม อำนาจทะลุทะลวงยิ่งสูง แต่ความแข็งแรงก็จะต่ำลง โดยเฉพาะเมื่อแทงโดนส่วนแข็ง เช่น กระดูกส่วนปาก และมีเบ็ดบางแบบถูกออกแบบมาให้เกสรเบ็ดเบี่ยงออกจากก้านเบ็ดเพื่อเพิ่มโอกาสแทงทะลุให้กับคมเบ็ด 5. เงี่ยงเบ็ด เงี่ยงเบ็ดนั้นมีเพื่อป้องกันการถอยหลุดของตัวเบ็ด แต่เงี่ยงเบ็ดนี้หากกว้างมากอำนาจการทะลุทะลวงก็จะต่ำลง และเพื่อการปลดปลาปล่อยปลาที่ง่ายขึ้น จึงได้มีการผลิตตัวเบ็ดแบบไม่มีเงี่ยงขึ้น ซึ่งตัวเบ็ดประเภทนี้นักตกปลาเพียงรักษาความตึงของสายให้ตลอดช่วงการสู้ปลา นิยมในกลุ่มนักตกปลาเชิงอนุรักษ์ตกแล้วปล่อย หรือตามบ่อตกปลาที่มีกติกาชัดเจน 6. ท้องเบ็ด ท้องเบ็ดเป็นจุดเกี่ยวคล้องปลา จะทำงานทันทีที่เกสรเบ็ดได้แทงทะลุผ่านแล้ว บางแบบอาจมีการทับแบนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวเบ็ด ความบางและหนาของตาเบ็ดกับการใช้งาน ตัวเบ็ดที่บางเหมาะกับการตกปลาเกล็ด ที่ต้องการความเบาของตัวเบ็ด และการทะลุทะลวงที่สูงและรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้แรงมาก อย่างการตกด้วยคันชิงหลิวหรือสปิว ทรงเบ็ดจะเหมือนเมล็ดแตงโม มีส่วนท้องกว้างด้านล่าง และแคบกว่าในด้านบน ตัวเบ็ดที่หนาจะเหมาะกับงานหนัก ใช้สายแรงดึงมากๆ คันแข็ง มีการต่อสู้ยาวนานหนักหน่วง ตัวเบ็ดลักษณะนี้จะตัวหนาก้านเบ็ดใหญ่ จะยาวหรือสั้นก็อยู่ที่งานที่ใช้และเหยื่อที่ใช้เช่นกัน ขนาดเบอร์เบ็ด ขนาดของตาเบ็ดนั้นมีการจำแนกด้วยเบอร์ หรือตัวเลข หรือตัวอักษร ตัวเลขกำหนดขนาดของตัวเบ็ด จะขึ้นอยู่กับรูปทรงของตัวเบ็ดเป็นหลัก เช่น ตัวเบ็ดที่ใช้กับงานน้ำจืดเป็นหลัก อย่างเช่น อิสมา หรือจินุ จะนับจากตัวเลขน้อย เป็นตาเบ็ดขนาดเล็ก ตัวเลขที่มากขึ้น ขนาดของตัวเบ็ดก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับ ส่วนตัวเบ็ดที่ใช้กับงานทะเลเป็นหลัก อย่างเช่น Circle Hook จะนับจากตัวเลขมาก เป็นตัวเบ็ดขนาดเล็ก และจะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงขนาดที่เป็นเบอร์โอ ก็จะนับจากตัวเลขน้อย เป็นเบ็ดตัวขนาดเล็ก ตัวเลขยิ่งมากขึ้น จะเป็นตัวเบ็ดขนาดใหญ่ขึ้น ประเภทของตาเบ็ดที่นิยมใช้เบื้องต้น 1. เบ็ดแบบตัว J เบ็ดแบบนี้มีรูปทรงคล้ายอักษร J ในภาษาอังกฤษ เป็นเบ็ดที่พบเห็นได้ทั่วไป แยกย่อยออกเป็น ก้านสั้น ก้านยาว ตูดห่วง ตูดแบน หน้าบิด หน้าไม่บิด หลังมีเงี่ยง และอื่นๆอีกมากมาย แทบจะเรียกได้ว่ามีแบบให้เลือกใช้มากที่สุดในตลาด มากมายหลากหลายยี่ห้อ หลายขนาด ครอบคลุมทุกหน้าน้ำ 2. เบ็ด circle เบ็ดแบบนี้มีคุณสมบัติพิเศษ เป็นเบ็ดที่ไม่ต้องวัดปลาก็ติด แต่หากวัดสวนปลาไป ปลาจะไม่ติดเบ็ด จึงเหมาะกับการใช้ตกปลาน้ำลึก ที่ปล่อยสายเบ็ดหย่อนท้องช้าง ยากแก่การตวัดเบ็ด ลักษณะการใช้งาน คือ เมื่อปลาลากสายแล้ว ให้โหนคันรั้งสายให้ตึง แค่นั้นปลาก็จะติดเบ็ดแล้ว โดยมากเบ็ดแบบนี้คมเบ็ดมักจะเข้าฝังที่ขอบปากปลา Circle Hook นี้ถูกออกแบบโดยนักอนุรักษ์ทางทะเลชาวต่างชาติ เพื่อเป็นการช่วยอนุรักษ์ชีวิตสัตว์น้ำทางทะเล ที่ชาวประมงไม่ต้องการ เช่น เต่าทะเล โลมา เป็นต้น เนื่องด้วยตาเบ็ดรุ่นเก่านั้น เมื่อปลาหรือสัตว์ทะเลกลืนเหยื่อลงคอ ตาเบ็ดจะเกี่ยวติดที่คอของมัน ทำให้ไม่สามารถหายใจ หรือได้รับบาดเจ็บมากเกินไป จากการดิ้นรนให้หลุด และจะทำให้มันตายลงในที่สุด เบ็ด circle หรือ circle hook นั้น มีการออกแบบมาให้ปลายแหลมของคมเบ็ดนั้น งุ้มหรือหุบเข้าไปข้างใน เพื่อว่าเมื่อสัตว์น้ำหลงเข้ามากินและกลืนเหยื่อที่วางเอาไว้ มันจะสามารถขย้อนเหยื่อออกมาได้ โดยที่คมเบ็ดจะไม่ไปเกี่ยวที่ลำคอ และเมื่อมันออกมาถึงปาก ก็สามารถสะบัดหรือว่ายหนีไปได้ 3. เบ็ดท้องกว้าง เบ็ดแบบนี้มีลักษณะการใช้งานเกือบจะเฉพาะด้าน เช่น เบ็ดตกกุ้ง 4. เบ็ดเกี่ยวเหยื่อหนอนยาง เบ็ดแบบนี้ที่ก้านจะมีแนวหยักพิเศษเพื่อให้ส่วนนี้เป็นตัวกั้นไม่ให้เหยื่อหนอนยาง หรือเหยื่อยางอื่นๆ ไหลรูดลงไปกองที่ท้องเบ็ดนักตกปลา นิยมใช้เดินหนอนล่าปลาช่อน สไตล์ Texas rig กันมาก 5. เบ็ดหัวจิกปลายาง เบ็ดแบบนี้จะมีการถ่วงตะกั่วที่ตูดเบ็ด เพื่อเพิ่มน้ำหนักในการตี ใช้กับเหยื่อปลายาง หนอนยาง เหยื่อยางต่างๆ 6. เบ็ดสองทาง และเบ็ดสามทาง เบ็ดแบบนี้นั้น โดยมากจะถูกออกแบบมาให้ใช้กับเหยื่อปลอม เพื่อเพิ่มโอกาสการติดเบ็ดของปลามากขึ้น และบางคนก็นำไปใช้กับเหยื่อสด หรือเหยื่อเป็นบ้าง แต่ข้อเสียของเบ็ดชนิดนี้คือ ติดสวะหรือสาหร่ายง่าย นักตกปลาจึงมีการคิดค้นทำกาดสวะขึ้นมาหลากหลายรูปแบบ แนวทางการเลือกใช้เบอร์เบ็ดของกามากัตสึ 1. รุ่นอิสมาแบบบิดตูดแบน รหัสเบอร์ 17208 ซองสีส้ม เป็นตัวเบ็ดแบบทรงหน้าบิด ก้านยาว ท้องตัวเบ็ดค่อนข้างกว้าง ตูดแบน เหมาะสำหรับการตกปลาทุกประเภท ที่มีปากเพดานบนค่อนข้างแข็ง เช่น ปลาสวาย ปลาบึก และปลาเกล็ดทั่วไป มือสปิวหรือชิงหลิวจะชอบเบ็ดทรงนี้เป็นพิเศษ ว่ากันว่าแค่ปลาเล็มๆเหยื่อ พอให้ทุ่นชิงหลิวจมลงนิดเดียว กระตุกข้อมือวัดสวน แรงกระตุกข้อมือเพียงเล็กน้อยก็พอที่คมเบ็ดจะพุ่งเจาะทะลุปากปลาอย่างง่ายดาย 2. รุ่นอิสมาแบบบิดกับมีที่ล็อกเอ็น รหัสเบอร์ 17216 ซองสีเขียวอ่อน เป็นตัวเบ็ดทรงเดียวกันกับข้อ 1 ประสิทธิภาพเหมือนกัน จะต่างกันตรงก้านของตัวเบ็ดจะยาวขึ้นเป็นพิเศษ พร้อมเซาะร่องเอาไว้ 3-4 แถว ตรงจุดผูกเงื่อน เมื่อเวลาผูกตัวเบ็ดเข้าเงื่อนแล้ว สายหน้าที่ใช้ผูกตัวเบ็ด จะฝังตัวมันเองเข้าไปในร่องที่ถูกเซาะไว้ เพื่อป้องกันตัวเบ็ด รูดหลุดออกจากสายหน้า ในกรณีผูกเบ็ดไม่แน่น และล็อกตำแหน่งสายให้อยู่คงที่ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา เหมาะสำหรับนักตกปลาที่ต้องการความมั่นใจ ว่าตัวเบ็ดจะไม่หลุดออกไปจากสายหน้า เมื่อเวลายื้อเย่ออัดกับปลาขนาดใหญ่ เบ็ดท้ายแบนแบบนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เงื่อนจะล็อกสายเอ็นให้พุ่งเป็นแนวเดียวกับก้านเบ็ด เมื่อเซาะร่องไว้ด้วย ก็จะยิ่งทำให้เงื่อนกระชับแน่นไม่ขยับเขยื้อนไปมา ข้อเสียสำหรับมือใหม่ก็คือ วิธีผูกเงื่อนเบ็ดจะยากหน่อย จึงนิยมใช้ในกลุ่มนักตกปลามือเก่าที่มีประสบการณ์สูง 3. รุ่นอิสมา แบบบิด กับที่ล็อกเอ็น HW รหัสเบอร์ 17238 ซองสีบานเย็น เป็นตัวเบ็ดทรงเดียวกันกับข้อ 2 ประสิทธิภาพเหมือนกันทุกประการ แต่จะต่างกันตรงที่รุ่นนี้ จะใช้เส้นลวดไฮคาร์บอนใหญ่ขึ้น 1 เบอร์ คือตัวเบ็ดจะหนาขึ้นกว่าเดิมจนเห็นได้ชัด สังเกตจากคำภาษาอังกฤษต่อท้าย HW ซึ่งมาจาก Heavyweight รุ่นนี้เหมาะสำหรับเกมการตกปลาบึกหรือปลาที่มีขนาดใหญ่นั่นเอง 4. รุ่นอิสมาแบบบิดกับตูดห่วง รหัสเบอร์ 17211 ซองสีฟ้า เป็นตัวเบ็ดแบบเดียวกันกับข้อ 1 แต่บริเวณด้านท้ายของเบ็ด หรือตูดเบ็ดนั้นจะมีห่วงนั่นเอง เบ็ดทรงนี้ได้รับความนิยมจากนักตกปลามาก ชนิดที่เรียกว่าเป็นตัวเบ็ดขายดีที่สุด จุดเด่นคือ ผูกเงื่อนง่าย แข็งแกร่ง นักตกปลาส่วนใหญ่เชื่อว่า หน้าเบ็ดแบบบิดจะติดปลาง่ายกว่าเบ็ดหน้าตรงโดยทั่วไป เบ็ดหน้าบิดนั้นจะแข็งแรงสู้เบ็ดหน้าตรงไม่ได้ ดังนั้นเบ็ดกามากสึรุ่นนี้จึงออกแบบเผื่อความแข็งแรงของก้านเบ็ดเอาไว้ ชดเชยกับจุดอ่อนของเบ็ดหน้าบิด นิยมใช้ตกปลาเกล็ดทั่วไป แต่ถ้ายังไม่รู้จะไปตกปลาอะไร เบ็ดทรงอิสมาแบบบิดกับมีห่วง เบอร์ 9 ถึง 11 เป็นขนาดยอดนิยมที่นักตกปลาเลือกใช้มากที่สุด เพราะตัวเบ็ดขนาดนี้ของกามากสึสามารถตกได้ทั้งปลาเกล็ดเล็กๆ ปลาสวาย ปลายี่สก ปลาช่อน หรือถ้าเกิดติดปลาใหญ่ระดับ 5-10 กิโลกรัม หรือมากกว่านั้น เบ็ดขนาดนี้ก็เอาอยู่ 5. รุ่นจินุ รหัสเบอร์ 17203 ซองสีน้ำตาล เป็นตัวเบ็ดทรงหน้าเบ็ดตูดแบน ท้องเบ็ดโค้งมน จะใช้เส้นลวดไฮคาร์บอน ขนาดมาตรฐานของกามากัตสึ ในรุ่นนี้เหมาะสำหรับการตกปลาเกล็ดที่มีผนังในปากนิ่ม เช่น ปลาตะเพียน ยี่สก ปลาใน หรือแม้แต่ปลาสวายตามบ่อ ตัวเบ็ดนั้นมีน้ำหนักเบามากกว่าทุกรุ่น เหมาะกับการตกปลาเกล็ดในรูปแบบชิงหลิว เป็นที่นิยมชื่นชอบของนักตกปลาตามบ่อตกปลา ความพิเศษของเบ็ดจินุคือ ก้านเล็ก หรือหน้าตัดเล็ก เบา ติดปลาง่าย 6. รุ่นลิฟเบด รหัสเบอร์ 17206 ซองสีเขียวเข้ม เป็นตัวเบ็ดสำหรับงานหนักโดยเฉพาะ วัสดุเส้นลวดไฮคาร์บอน ถูกปรับแต่งให้ขยับเบอร์สูงขึ้นกว่าตัวเบ็ดในขนาดเดียวกันถึง 4 เบอร์ ตูดแบบห่วงทำให้ผูกเบ็ดง่ายสำหรับการตกปลาที่มีขนาดใหญ่จำพวก ปลากด ปลาบึก ปลากระโห้ รวมไปถึงเกมปลาทะเล 7. รุ่นเบ็ดตกกุ้ง รหัสเบอร์ 17241 ซองสีขาวดำ เป็นตัวเบ็ดสำหรับตกกุ้งก้ามกรามโดยเฉพาะ ถูกออกแบบโดยนักตกกุ้งมืออาชีพ บริเวณด้านท้ายหรือตูด มีห่วงมีรู สามารถผูกสายได้ง่ายกว่าตัวเบ็ดตกกุ้งที่ดัดมาจากเข็มเย็บผ้า ปลายเกสรยาวพิเศษ เมื่อเวลากุ้งก้ามกรามติดเบ็ด มันมักจะดีดตัวถอยหลังหนี แต่ด้วยเกสรเบ็ดองศาใหม่นี้ กุ้งยิ่งดีดเท่าไหร่ เบ็ดก็ยิ่งฝังคมลึก สร้างโอกาสให้ได้ตกกุ้งอย่างแน่นอน 8. รุ่นเบ็ดหนอนยาง 34 รหัสเบอร์ 17231 ซองสีฟ้า เป็นตัวเบ็ดสำหรับเกี่ยวหนอนยาง กบยางและจิ้งจกยางโดยเฉพาะ ตัวเบ็ดรุ่นนี้มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ส่งผลให้การสร้าง action ของเหยื่อยาง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนธรรมชาติมากที่สุด จุดเด่นของเบ็ดรุ่นนี้ นอกจากจะเบา ก้านเล็กแล้ว ความคมก็ถือว่าไม่เป็นรองใคร 9. รุ่นเบ็ดหนอนยาง 314 รหัสเบอร์ 17229 ซองสีฟ้า เป็นเบ็ดเกี่ยวหนอนยางอีกทรง ที่เหมาะสำหรับเกี่ยวหนอนยางขนาดไม่เกิน 3 นิ้ว รูปทรงแบบนี้ส่งผลให้เมื่อเวลาปลาติดเบ็ดแล้ว ฝังแน่นมากกว่าเบ็ดแบบอื่น นิยมใช้การมากในสหรัฐอเมริกา โดยองศาและทรงแปลกตา แต่ได้ผลชะงัดนัก นักตกปลาบางท่านนำไปเกี่ยวเขียดตัวเล็กๆ หรือฝังในกบยาง หนอนยาง เกสรของคมเบ็ดจะพุ่งปลายแหลม เกือบจะเป็นแนวเดียวกับทิศทางแรงดึงของจุดผูกเงื่อนทำให้วัดปลาติดง่าย เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการเลือกใช้ตาเบ็ดกามากสึในแต่ละรุ่นนะครับ ก็นำไปปรับประยุกต์ใช้กับตาเบ็ดที่นานาจะนำไปตกปลา หรือจะเลือกใช้กันต่อไปนะครับ สุดท้ายอุปกรณ์ที่ควรมีติดกล่องเบ็ดไว้ คือ หินลับคมเบ็ด จะมีประโยชน์มาก เวลาที่เบ็ดทื่อ แต่ยังไม่อยากเปลี่ยน หรือกำลังติดพันกับการตกปลา ทั้งยังช่วยประหยัดค่าตาเบ็ดได้ด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับตาเบ็ดตะขอเบ็ดที่รวบรวมหยิบยกมาเพียงบางส่วน ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดสิ่งใดไป ก็ต้องขออภัย นานะ นักตกปลาหน้าตาดี ไว้ณที่นี้ด้วย วัดเบ็ดให้ได้ปลา ระวังหน้าเพื่อนข้างหลังด้วย สวัสดีครับ